สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพันปอมนิธิสารครับ
สวัสดีครับ ผมพันศักดิ์วิถีอีสานครับผม
ครับผมสสบ้านสารสวัสดีครับ
สวัสดีครับพันธาวิถีสันครับผม
สวัสดีครับผมพันพงศ์วิถีสายครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับผมครับ สำหรับวันนี้นะพ่อน้องเขาก็มีโอกาสได้มาพูดคุย กับแฟนคลับเพื่อน
ครับ
เพราะไงว่าหลังจากที่เสร็จการเสร็จงานมา เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องก็คือทางผมนี่ก็บ่มีเวลาตอบคอมเมนต์กับพี่กับน้องนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายากการยากงานหลายนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ครับ
เพราะไงว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นข่าวดีสำหรับเรานะพ่อเนาะเพราะว่าได้ร่วมงานกับช่องเจ็ดสีก็เพิ่งเลิกกันไปได้มื้อสองมื้อนี่
ครับผม ครับ
กับภาคภูมิใจหลายครับที่ว่าช่องเจ็ดเดี๋ยวมาเห็นงานนำภาคภูมิใจหลายครับผม
ก็เพิ่ง ครับผม เพิ่นมาขอถ่ายทำอยู่นำกัน 3 มื้อ
ครับผม
4 มื้อ
พูดน่ะอยู่หลายมือคักอยู่
ไปหาหลายอย่างหลายแนวละ
หลายอย่างหลายแนวนะครับ
ครับผมก็เพิ่นก็ว่าดีอกดีใจหลายเนาะพ่อเนาะที่ว่าเพิ่นได้มาร่วมงานกับทีมงานวิถีอีสาน
ครับ ครับผม
บอกงานว่าของแท้วิถีอีสานเฮานี่ว่าซั่นว่าเพิ่นก็มัก
ก็เฮาก็บ่คิดว่าเพิ่นสิออกมา
ครับ
เล่นนำหรอกครับก็เขาเจ้าก็เบิ่งแล้วเขาเจ้าก็เลยว่าอยากออกมาเล่นนำนะ
บอกไงว่าเพิ่นก็อยากได้หลายเรื่องกว่านี้อยู่
ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าเพิ่นก็ว่าบ่อยาก ให้มีทีมงานเก่าหลาย
ครับ
นี่3เรื่องนี่ก็ถือว่าสุดยอดได้ทีมงานวิถีอีสาน นำแสดงว่าเราไปพาเพิ่นหาอยู่หากินครับพี่น้องครับก็ถือว่าได้3เรื่องละ
ครับ
สำหรับคลิปนี้คงสิออกเป็นประมาณอาทิตย์หน้าที่พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิแจ้งรายละเอียดทีนึงแล้วพี่น้องเนาะ ว่าไอ้เพิ่นสิออกเมื่อใดสำหรับพี่น้องที่เพิ่นมีเวลารับชม
ครับ
บอกง่ายว่าก็สามารถที่จะรับชมได้ทางช่อง 7แล้วในกรณีที่บ่มีเวลารับชมนี่ผมสิอาจสิขอลิงก์ให้เพิ่นครับพี่น้องครับก็สิดึงมาไว้ในช่อง
ครับ
YouTube ของเฮา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเบื้องหน้า
ครับผม
ว่าเป็นจังไดเพราะว่าเห็นแต่เบื้องหลัง
เบื้องหน้าต้องเบื้องหลังเบื้องหลังเพิ่นเบื้องแล้วบ่ครับเนี่ย
เบื้องหลังผมให้เบื้องละครับ
โอ
ก็คือผ้มถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบื้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือเบื้องหลังแต่ว่าเอ๊ะเบื้องหน้ากับเบื้องหลังมันจะคือกันบ่อาจที่แตกต่างกันเล่าฟ้ากับดินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันแตกต่างกันเด้เพราะว่าช่อง7 กับเจ้ามีทั้งกล้องลายโตมีระ
แม่น แม่น
นั่นระบบ
แม่นหลายกล้องหลายตัว
เธอถ่ายถึงอากาศ
เทิงโดมอิหยังก่อนเออเนี่ยก่อนฮะ
โอ้ยแม่นบ่ สุดยอด
อัน
โอ้ย
เลย
บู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 แม่งคือแม่งผูนี่แม่
เชียงบินตัวนั้นน่ะ โดมมาตั้งแต่อีก
นี่แหละครับพี่น้องครับก็เลย
ตำแป้นบินตำแป้น
ครับ บอกง่ายว่าก็เลยได้มาอัปเดตปันพี่ปันน้องฟังนะพี่น้องเนาะนี่นะครับผมครับคือเรื่องเล่าที่เขาอยากมาบอกว่าจ๋า
ครับ
กะครับเรื่องนึงที่ผมกะคือยังคือเก่าอยู่ช่วงนี้ก็ได้ก็คือมี
ครับผม
กะยังซ่าแน่พี่น้องครับเพราะว่าคอมของผมตอนนี้ก็ยังมีปัญหาคือเก่าพ่อ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ได้รับบริจาคจากแฟนคลับเพิ่นมาอยู่กับมีซอยเข้ามาอยู่
ครับ
กับมีคุณพี่
น้อยพัฒนาปานไหน
สุดใจสินเนตร
เอ๊ะ
ครับเพิ่นก็บริจาคซอยมาแล้ว
อื ม
2,000 บาทครับพี่น้องครับแต่ว่าก็
ครับขอบคุณหลายครับ
อืม
ครับผมก็ยังมีหลายคนอยู่เพิ่นแจ้งความจำนงมาแต่ว่าก็ยังติดธุระยากการยากงานล่ะยังบ่ได้มีโอนมาซอยยังบ่ได้บริจาคมาแต่เพิ่นก็แจ้งความจำนงมาสิซอยเฮาทุกคน
ครับ
ครับ
เพราะว่าในการซื้อคอมล่ะครับพี่น้องครับเพราะว่าก็ยังติดตรงนี้อยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะผมก็สิพยายามถ่ายทอดต่อไปเรื่อยๆก็คือเฮาก็สิเก็บไปนำ
ครับ
แต่ว่าถ้าเว้าเรื่องกล้องอยู่ตอนนี้นี่ ใส่ยางหน่อยหัดไปตอนนี้แต่ว่ามันอยู่เนี่ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อันนี้ตัวใดมันแก้ไขได้มันแก้ไขไป
อ๋อครับครับ
เนาะครับผม การนี้นะครับผมก็ต้องก็เลยมาบอกที่พี่น้องฟังครับเรื่องบางที่การตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะคือบางเทื่อผมก็บ่มีเวลาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าคือเฮาเนี่ยก็เว้นเฮาไปหาอยู่หากิน
โอ้ไปตัวครับ
ครับคืออย่างผมก็ไปถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเพื่อสิมาโหลดมาหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษอภัยแน่บางเทื่อบ่มีเวลาว่างแล้วมา
บ่ว่าถ้ากลางเว้นหรอกครับเมื่อคืนไปไต่อึ่งอยู่สอดแจ้งหัวลุกเลยครับ
บอกไงว่ามัน
ไต่อึ่ง
บอกไงว่าต้องหาอยู่หากิน
วันนี้เชิญสิเชิญแฟนเขามากินน้ำมันนี่ครับ
หาอยู่ตลอดเวลา
พ่อยิ้ม
อึ่งมาต้มอยู่
ครับพันพุ่มก็ช่วงนี้พันพุ่มมันก็บ่ค่อยได้ไปเฮาปานใด
ครับเพิ่นบ่ค่อยสำบาย
บ่ค่อยสบายครับผมครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีบางแฟนคลับ
ครับ
ถามมาอยู่ว่าพันพุ่มไปไสก็บ่เห็นหน้าเห็นตาให้แฟนคลับเพิ่นเห็นหน้าได้พ่อ
ครับ
เออ
เซาแล้วครับ
รอเก่าครับพี่น้องครับ
หายดีแล้วครับ
เราไปเห็นนั่นเลย
เห็นโอ้ลืมโทษพี่น้องครับนี่ครับผมก็
บังกันเลยเนาะ
อยู่ร่วมกันให้เก่าแล้วครับพี่น้องครับสำหรับประธานพุ่มเพิ่นก็หาอยู่หากินนำกันนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าง่ายว่าที่มาก็คือเด็กอัปเดตเป็นที่พี่น้องฟัง เรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะพ่อเนาะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติและก็ดีใจหลาย
วันนี้อันเฮามีบุญของไฟอยู่ดิมื้อวันที่เท่าไหร่ฮะ
บุญบั้งไฟวันที่21เด้อพี่น้อง
ให้แฟนครับติดตามไปด้วยครับ
ครับเดี๋ยวจะหาเบิ่งน้ำกันวันที่21
มื้อใดก่อนฮะ
วันที่21ครับผมวันที่21นี่มันตรงกับวันเสาร์ที่วันเสาร์
ประมาณนี้แหละ
21 22ครับพี่น้องครับกับมีบุญบั้งไฟเป็นถือว่าเป็นบุญประจำปีบ้านเฮา
เป็นประเพณีของบ้านเฮาแหละครับ
ประเพณี ของภาคอีสาน
ครับผม
ครับผม
ว่าง่ายเป็นของบ้านเฮาเพราะว่ามันจัดอยู่บ้านเฮา
ครับผม
ครับมีแต่มาโบราณโบราณหลักเป็นที่นี่ของคนอีสานเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเมื่อนั้นผมก็สิถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็สิถ่ายแล้วก็เอาไปพี่น้องเบิ่งเก่า
ครับ
กับพี่น้องจังถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
นะครับผมก็คือความเคลื่อนไหวช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีคอมเมนต์หลายครับพี่น้อง
อ๋อ
ที่พี่น้องเพิ่นฝากมาไหมพ่อ
โอ้ขอบคุณหลายเลยครับที่
เพิ่นเป็นกำลังใจ
ติดตามพวกผมหลายๆครับขอบคุณครับ
บางคนก็ว่าโอ้ทีมงานวิถีอีสานนี่ดังแล้วบ่ว่าซั่นอย่าลืมแฟนคลับเด้ว่าซั่นแม่นบ่ว่าซั่น
มันลืมบ่ได้ครับผม มันนี่ลืมใจได้ยังไงเนี่ย
ดังแล้วอย่าลืมกันเด้อบัดนี้
เฮาเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ย้อนหยัง
แม่น
ก็ย้อนแฟนคลับครับผม
แม่น
ย้อนแฟนคลับ ที่สนับสนุนของเฮามาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทุกมือทุกมือนี่
เพราะว่ามัน ครับผมเพราะว่าเท่านั้นแล้วเฮาลืมบ่ได้เพราะว่า
เฮาลืมบ่ได้เลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมสำหรับผู้ที่ติดตามของวิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ก็บอกง่ายว่าถึงที่ดังอหย่างบ่ได้ก็สร้าง
ครับ
หาอยู่หากินคือเก่าบ่ได้ไปไสล่ะ
เฮาบ่เหมือนคนแบบนั้นครับ วิถีอีสานของเฮาเนี่ยเฮาก็เป็นงวดลืมตีน
แม่น
นี่นะเว้าตรงๆนี่นี่เว้าตรงๆเลย
เว้าจากจริงใจเด้อ
เอาใจแบบใจจริง
เนื้อปากไปย่างตัวไปย่างนี่ มันก็บ่ใช่เด้
บ่แม่นครับผม
นั่งเตียงซื้อกินดอก
บ่แม่นจังซั่นเอาสิเอาสรุปง่ายๆว่าถึงแม้ว่าสิดังปานใดก็สร้างครับพี่น้องครับ แต่ว่า เฮาก็ยังอยู่คือเก่า
คือเก่าล่ะครับ
อยู่คือเก่า
หาอยู่หากินคือเก่า
เพราะฉะนั้นเขาสิว่าคือเก่า
น่า
อ้ายยังฮักน้องคือเก่าจะมาร้องนำกันแม่ล่ะมัน
ยังฮักน้องคือเก่า เอา
มันครบเสียงอย่าร้อง
เสียงงำกันตัว
เอา
ไอ้รอบก็เลยเพ่งความเพิ่นดิฮะ
โอ้ยเนาะ
เอาเจ้าบัดนี้เอา
อ๋อ
บ่เดี๋ยว
ร้องกัน
เออ
ถึงไม่ว่าพันสังเกตเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ
แนวเพิ่นให้ร้อง
<laughs> ยอกันนั่นซื้อหรอครับ
ถ้าบ่พอเข้านี่พันซักกันนี่ก็จะถอดแว่นตาออกไว้แล้วก็ถอดชุดนี้ไว้ก็ไปหาอยู่ให้กินให้เขา
เอา
เข้าใจเขาจะเอาสิ คุณพ่อเปิดหัวมาแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นแฟนครับหลายคนมาอยากให้คุณพ่อร้องช่วยจากเพลงแน่
แน
ว้าย่
เอา
<laughs> เสียงก็ดีครับเคแต่ได้ว่า
ผมก็ร้องบ่ได้ปานใดหรอกครับ
เอาจักนิดน้อยเอาว่าจักนิดน้อยครับเอาสักน้อย
ได้ซ้ำนั้นนะครับ
ไปแฟนคลับเพิ่นได้ฟังเสียง
เอาหักคือเก่าเด้อ
ครับผม
คือเก่า อ้ายยังฮักน้องคือเก่า ยามใจอ้ายเหงา เอาคำเว้าปลอบขวัญ
เสียงเลย
พอแล้วครับ
โอ้ย
บอกไงว่า
คือของนี่เขาก็จะเฝ้าเอาไปหลายเลย
ไงว่าอันนี้คือพ่อเป็นน้ำจิ้มก่อนพี่น้องครับบอกไงว่าหาติดตามตอนต่อไป
ครับผม
ติดตามต่อไป
ที่ร้องให้จบอยู่
จบครับ
อันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มให้พี่ให้น้องอยากติดตาม
ตอนนี้ผม ก็กำลัง
ขายยา
สิร้องเพลงนี้อยู่ครับว่าผมต้อง
ว่างั้นขายยาว่างั้น
คือมีดนตรีขึ้นมาผมก็จังสิ
ไตเติ้ลไตเติ้ล
ร้อง
อันนี้จักอย่างปอแปะปอแปะมันระบุแต่ร้องพี่น้องเพราะว่า
ม่วนเลยครับ ถ้าตบมือก็บ่ถือกันผมก็จักสิร้องไปจังได
วันที่21ตั้งรอบดอก
แมนพี่น้อง
ครับ
วันที่21 ตั้งรอบ
ขอโทษนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
แต่ว่าเอาไว้ติดตามตอนต่อไปมีช็อตเด็ดแน่นอน
ครับ ครับ
แม่พี่น้องครับก็มาบอกอันพี่น้องฟัง แล้ววันนี้ หลังจากที่เว่าโน้หัวม่วนกันไปแล้วหลายสิ่งหลายอย่างกับบอกพี่น้องฟังแล้ววันนี้ก็จะมีนักเซอร์ไพรส์เฮาทุกคนเด้
ครับ
แม่นอีหยังเนาะบ่นี่เนาะ
อันนี้
อีหยังคือว่าซั่น
เดี๋ยว เลยครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวถามจากแม่วันนี้เพิ่น
คำว่าเซอร์ไพรส์มันหมายความว่าจังไดพันบอก
ครับ นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
บ่จักเลยสะเพาของมันอย่างงี้บ่ฮู้
สะเพา บ่แม่นซับเผาเขาเอิ้นเซอร์ไพรส์
ฮะ โอ้
แล้วมันอีหยังมันหมายความว่าจังได
ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อันนี้มาจาก
มืดตึบเลยบ่ จักครับ
โอ้อันนี้อ่านมาจากภาษาอังกฤษดิ
แม่นหยังเนาะนี่
โอ้ยก็มืดตึบซะล่ะครับ
ช่อง
ไม่ได้อ่านช่องอ่านเสียงให้อ่านนี่อ่านชื่อเขาพี่นะ
อ่า
โอ้ยไม่ได้ไปอ่านออกภาษาอังกฤษเลย
ฮะ
อ่านบ่นะครับ
ชื่อว่าบอนนี่ บอนนี่ป่ะครับนี่ขอโทษเด้ออ่านคำมาบ่ถือครับคุณพ่อครับผมก็อ่านบ่เก่งภาษาอังกฤษครับผมไม่เป็นภาษาอังกฤษมา
แม่นหยังเนาะบ่เนี่ยอันพระอันวิถีอีสานเฮาเนาะครับเป็นวิถีอีสานคือว่าบ่ได้เรียนสูงครับปานนั้นครับผมก็เลยว่า
ครับผม ก็ จบป.6 มาเนี่ยละ
แม่นจบแค่ป.6
เอาไก่แรกออกพร้อมก็จะภาษาเนี่ย
ฮะ ถ้าลางคนนี่เอาแค่แรกออกคือว่านั่นล่ะ เอาจะเฝ้าหนีโอ้ย
ตั้งแต่เขา
อันนี้มาจากอังกฤษครับพี่น้องครับมาจากอันประเทศฝรั่งผลาว่าท่านว่าผมก็บ่รู้ว่า
ครับ ป้า
อะไรอย่างแต่ว่าก็คือว่าชื่อเพิ่นว่าชื่อว่าบอนนี่เนาะพี่น้องเนาะ
รอนนี่ติ
ครับ
บอนนี่บอนนี่บอนนี่ทองสอนรอน โอ้
แม่โอ้แม่นบ่ได้ดิ
คุณบ่ครับ
คุณ
ทองสองลอนเนี่ยนามสกุลเนี่ย
แต่ นามสกุลคุณอยู่
โอ้ยนามสกุล
ครับผม
คล้ายๆนามสกุลผมตัวนี่
ครับบอกไงว่ามาจากมาไกลมาจากฮาวายอเมริกา
เอาไปเป็นคู่กัน
บุญฮาวายบุญไหม
ก้อนคู่กันเด้อ
นะครับพี่น้องครับเพิ่นกับมีของฝากของต้นมาเพิ่นก็บอกว่าเป็นอหย่างกะสิแกะน้ำกันเนาะ
โอ้
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับก็คือซื้อเพิ่นครับพี่น้องครับก็คือว่าบอนนี่ครับผมครับเพิ่นส่งมาไกลอยู่
อวยพรให้เพิ่น แม่นตัว
เพิ่นก็บอกว่าเป็นอหย่าง
จักมันเป็นยังไง
แต่ว่าไงว่าก็สิว่าให้มาซื้อไพ่เบิ่งเอาเพิ่นบ่บอกว่าท่านว่าพี่น้อง
เจ้าไพ่ เดี๋ยว
อันมันหยังอีก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้
โอ้ยหยอกหยอกเลยนี่ครับ
บ่ ระเบิดเพิ่นบ่ใส่มั่งสิดอก
โอ้
เพราะว่าแฟนคลับเฮาเพิ่นมีแต่คนดีๆพ่อ
แม่นครับ
หยอกเลยนี่ดอก
แม่นบ่
บ่มีสิ่งเสียหายดอก
ครับ
มีแต่เพิ่นหาเพิ่นแพงครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็
เอาหยอกเลยพี่เนี่ยพอเด้อหยอกเลยนี่ดอก
จะมาตอบว่าไงว่าเป็นของคุณพ่อโทนครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้
เพิ่นก็มีอันนี้คือครับผมครับ
โอ้ของพระโทษหัวใจอยู่จากหัวจักหัวจัก
คุณพ่อโทนทองสองร่อนครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นก็มีของฝากของต้นมาให้ทีมงานพานวิถีอีสานเฮา
โอ้ว่าได
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง
ครับ ก็สิฮู้บัดนี้แหละครับ
ครับผมว่าไงซื้ออันนั้นเพิ่นซื้อว่าบอนนี่
รับตารับตาบ่ รับตาบ่เนี่ย
ครับ
บอนนี่
ครับผมครับซื้อว่าบอนนี่นะพี่น้องเด้อ หรือว่าคุณพ่อโทนโอ้ เป็นซอง
ฮะ
เป็นซองครับ
เป็นซ่องติ
เป็นซอง
เป็นซ่องจะหมายความว่ายังไงเนาะบัดนี้เนาะ
ต้อง ซื้อผู้นั้นผู้นี้เด้บัดนี้
ซ่องไงล่ะยังซ่องหน่อยอยู่ที่นี่
นี่นะครับ
โลกเดียวละ
ต้องเป็นซื้อ
ฮะ
ซองมากครับพี่น้องครับ
โอ้
เป็นซองขาวพร้อมเลยเนี่ย
โอ้ติว่า
ครับผม
มันเสียงนาฬิกากับ
รับบริจาครับบริจาค
บ่แม่นตัวนี้
รับบริจาค
โอ้
เสียเฮาบริจาคสิ
ครับพี่น้องครับ
ป้า
โอ้
ครับผมโอ้นี่ครับพี่น้องครับ
เอามาแล้วครับโอ้
ซองเป็นซองเป็นซอง
ยตบมือหน่อย
โอ้มันมีซื้อมาทุกคนได้เนี่ย
แม่นอหย่างเนาะบ่นี่เนาะ ฮะ
ไม่คือก้อนโมเลยเนี่ย
ไป
พันพรมพันพรม
พัน
โอ้
พันผมมาก่อน
สวัสดีครับ
ย ขอบคุณขอบคุณพ่อเพิ่น
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้เพิ่นบ่ลืมเพิ่นบ่ลืม
เนี่ยบ่ลืม
นี่ครับขอบคุณเลยพ่อเด้ออีพ่อโทนเพิ่น นี่คือซองขาว
พันพรม
ครับผมครับให้แต่ละคนให้แต่ละคน ซองขาวซองขาวเอ๊ะมันคือสลับกันจังซี่เอ้าอันนี้พันปลอม
ครับผม
โอ้นี่ครับขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ อันนี้พันสักครับ
โอ้ยเนาะครับพานศักดิ์ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับอันนี้พันสารครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพันท่านนี่แหละไป
อ๋อ
หมด
มันแล้ว
เออ
ไปเลย
<laughs> ไม่ใช่ไหนครับพี่น้องครับ มันเหมือนแม่พ่อท้ายจังไรเนี่ย
เอ้า
มันเหมือนกับบ่อน้ำมัวแล้ว
จะได้เนาะเว้ยเนาะ
ไม่เลย
เออ
เอ้า
เอาเพิ่นก็บ่ให้หมดเนาะเพิ่นผ่าน
เอาไอ้จังไหนทันปะเนี่ย ก็มีแต่อันนี้แล้วให้พ่อถากันเลย
เอาต้องนี่
เอาท้องไงนะพ่อเนาะ
เออ
พ่อถาบ่เป็นหยังนะครับเนาะ
เอาต้องไงกูมู
บ่พ่อถาบ่เป็นหยังเนาะ
บ่แม่นครับ
เพราะว่านี่ก็คือแฟนคลับเพิ่นให้มาจังซี่คือเพิ่นระบุมาจังซี่
เอาจังสีบ่เห็นเอา
เอาจังไดครับ
เอาเปิดเบิ่งเลย
กับกันแล้วแต่อยากเปิดก็เปิดเอาเปิดเบิ่ง
อยากเปิดก็เปิดผมก็อยากเปิดให้
ครับเปิดให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งนำพ่อเปิด
แฟนคลับเพิ่นเบิ่งนำหน่อยครับเนี่ย
เพิ่นเอาอีหยังมาให้
เพิ่นเอายังไง
เอาจดหมายบ่
เปิดเบิ่งกันนะพันสัน
ก็มันเฉียกขาดเดี๋ยวเบิ่งดู
เปิดเบิ่งกันนะ
โอ้
รุ่นของพันสันเบิ่งกันนะ
ปัจจัยตัวไหนไหม
โอ้ยอันนี้คือพ่อเพิ่นซอยมา
เอา
นี่นะครับ
ว่าไงว่าให้กับทุกคน
ครับ
ให้ทุกคนเฮือนครับ
อันนี้คือพี่น้องครับคือคุณพ่อเพิ่นซอยมาเนี่ยคือเพิ่นฮู้ว่า
เอา
สีบ่คือหมูเนาะฮะนี่
อันนี้เพิ่
เดี๋ยวอ่านเบิ่งกันนะ
นฮู้ว่าเฮาบ่มีหยังเพิ่นก็เลยอยากซอย
โอ้พานสาร
ครับผม
ว่าไงว่าเป็นค่าน้ำจิตน้ำใจเป็นค่าขนมค่าเป็นค่านั่นเฮา
ครับครับ ครับ
ครับ
ดีใจบ่ครับทุกคนที่ว่า
โอ
ดีใจค้รับ
ยภาคภูมิใจหลายใหญ่
อันนี้คือส่งใหม่ซื่อ
ต้องไม่ใช่
ครับผม
ๆแล้วของคุณพ่อทานนี่เป็นจังไดครับบัดนี้ว่าเป็นพี่เป็นน้องฟังก่อนนะในความรู้สึกตอนนี้
ก็ดีใจคือเก่าแหละครับเพราะว่ามันเตรียมงานก็ได้รับ
แมน
แม่นผมบ่ได้รับผมก็ภูมิใจคือเก่าดีใจคือเก่า
นี่
นี่ครับผม
ให้สองโปเลยครับผมให้สองโปเลย
นี่แหละครับพ่อครับ ว่างานมาถึงว่าคนหนึงได้บ่ได้แต่ว่าก็อยู่กินน้ำกันคือเก่า
ครับคือเก่าเหรอครับ
เป็นความหักแพงสามัคคีกัน แต่ว่ากับบ่เป็นหยังครับสำหรับคุณพ่อถาเพิ่นว่ามีมาเซอร์ไพรส์ต่างหากว่าซั่นว่า
น่า
โอ้โหเพิ่นบ่ลืมทุกคนนี่
ได้ยังเนาะใบเนาะได้เดี๋ยวพี่น้องอดใจรออยู่แป๊บนึงได้พี่น้องเด้อมีหยังมาเสื้อไผ่ของพันธาเนาะบาดนี้เนาะ
ครับ นี่ครับพานถานี่พ่อครับเอ็ดตามที่พ่อเว้าเด้อพ่อเด้อนี่คือ ไปทีหลังมาสั่นมาซื้อไผ่เอั้ยบ่ลืมพานถา
ขอบคุณคร บ
เป็นยังไงเนาะ
ว่าไงมาสำหรับพานถานี่ฮัก
มัน
ฮักคือเก่า
เป็นแสนไปดิมันโอ้ย
หักน้ำแกงแป้งน้ำตา
จะเฝ้าสั้นจะเฝ้าสั้น
หักน้ำแกงแป้งน้ำตามัน
จะเฝ้าสั้น
ว่าไงว่า
โอ้ยขาดแล้ว
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยเอา
แม่งขายเลย
ครับอันนี้คือเอาให้ซื้อๆ กะพับไว้เอาพับไว้เอา
พูนน่ะเป็น้ไหนบ่เนี่ย
โอ ได้ใส่ได้ใส่บ่เนาะมัน
ใส่
โอ้ย
เขาโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อก็ได้
จะว่ากัน สาธุ
เพราะว่าไงว่ามันบ่เคยฉีกซองจดหมาย
โอ้
ฉีกข้างเลย
ย
คือคุณพ่อมีปัจจัยมาให้ก็ขอให้คุณพ่อมี
เฮ้ยพ่อเดี๋ยว ปัจจัยนี่เว้าคือจังพระแท้
ครับบ่คือเพิ่นมีน้ำใจมาให้
เอา
เออมีน้ำใจมี
ใจสมนาคุณ
เฮา
น้ำใจ
เด้อ
ก็สิอวยพรให้เพิ่นว่าให้เพิ่นอยู่ดีมีสุข อย่าให้มีความเจ็บความไข้คือว่าเพิ่นมุ่งมา่ปรารถนาไหนก็ ให้คือสมใจมักเด้อคุณพ่อเด้อคุณพ่อคุณแม่
โอ้ยแล้วกัน
ครับฟังพี่ก่อนเอาไปสักก่อนตัวนั้นมันรู้เป็นอย่างหรอครับ
เอาไว้แล้วกัน
ก็คือว่า
ก็คือคือพ่อปอเบ้านะ
ส่วนหมู่นี้เข้ามาหาทีมลูกหลานจังซี่ ก็ให้คุณพ่อนี่อย่าสิมีความเจ็บความไข้เลยครับคือว่าทำงานอะไรก็ให้มุ่งมั่นปรารถนา
ครับพ่อ
ถือว่า ให้หมู่ผมนี่เป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานไปซะ ขอให้คิดฮอดคิดถึงเด้อคุณพ่อหมู่ผมก็สิคิดฮอดคิดถึงคุณพ่อตลอดเวลากันพร้อมกับคุณแม่นะครับ
บอกไงว่าขอบคุณที่พ่อเพิ่นหลายๆทุกคนครับขอบคุณพร้อมๆกันนะครับขอบคุณที่
ขอบคุณหลายๆครับ
ถามมา
พ่อเพิ่นนะ
หากว่าเป็นนั่นเนาะ
ขอบคุณพ่อขอบคุณทุกคน
เนาะเอา
ครับ
ครับครับขอบคุณหลายเด้อ
ผมสิแถมพรให
ครับคุณพ่อ้โทน
ว่าชัยโยสุขีโชค ขอให้พวกหมู่เจ้าให้หายฮ้อนให้ซุ่มเย็นว่าซาเด้อ
อ๋อ
โอ้ธรรมดาเด้พันตักเอาเลยครับเอาเลย
เอา เอาเนี่ย
บ่เป็นหยังเอาเลยเอามาได้แหละมันดี
อันนี้บ่แนวอันหมู่นี่ผมบ่ได้อยู่ครับ
ครับมันเป็นจังซี่บัดนี้คือเพิ่นให้มาบ่เป็นจังซั่นจังซี่เนาะ
ครับ
คือให้มาให้เป็นกำลังอกกำลังใจทีมงานวิถีอีสานเฮา ให้เอ็ดให้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆออกมาพ่อ
กำลังใจจากพี่
ครับ
แม่น
ว่าง่ายว่าเป็นวิถีชีวิตคนอีสานเฮาคือเอ็ด
เอา ครับ
คือเฮานี่อย่าไปใส่เอ็ดอยู่เอ็ดจังซี่ล่ะเอ็ดอยู่หาอยู่หากินไปแล้วก็ถ่ายทอดให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็น
ครับ
เพิ่นก็ดีอกดีใจแล้ว
เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นเบิ่งบ่ได้เพิ่นบ่มีหม่องเบิ่งเขาต้องผ่านทางสื่อยามมื้อนี้ไปเพิ่น
ครับเพิ่นก็ดีอกดีใจแล้วพ่อครับก็ได้เฮ็ดตามที่พ่อบอกเด้อพ่อเด้อก็คือเงินที่พ่อมอบมาผมก็ที่แจกจ่ายตามที่ พ่อบอกนะพ่อเนาะนี่ครับก็ได้เฮ็ดแล้วก็ยังพ่อถาผมก็ซื้อไฟเพิ่นไปแล้วตามที่พ่อเว้านั่นละ
โอ้ดีเป็นจังได๋อ่ะเอาคุณพ่อตาอึ้งอึ้งเลยนี่ฮะอึ้ง
หยอกกันแล้ว นี่
บอกง่ายว่า
เลยนี่ เอาเกาหัว
อีพ่อเพิ่นก็ฮักทุกคน
ครับ
ครับ
ทีมงานพาวิถีอีสานเฮา
คือว่าเพิ่นหยอกพันถาครับ
แต่ว่าคือจังพ่อผมก็บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ก็พ่อเพิ่นก็ให้มาตัวตามสมควรคือจังพ่อผมนี่
ครับ
เลื่อนแล้ว
ยังเข้ามาใหม่
ครับผม
ครับเพิ่นก็เลยแบ่งมาทำนี่ซะก่อน
ครับ
ก็เพิ่นก็เบิ่งละว่าไปนำกันคือว่าง่ายว่าให้เบิ่งไงครับไปนำกันฮักแพงกัน
ครับผม
ต่อไปไฟบางนาก็จะมีอยู่หรอก
ครับผม พ่อผมก็ดีใจอยู่
ดีใจอะเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกทีหนึง
อยู่เงินซื้อบ่ได้เด้
นั่งอยู่เทั้ง
อันนี้คือน้ำใจของอีพ่อเพิ่นเอาให้เฮาทุกคน
นั่งอยู่เตียงซื้อบ่ได้กินยังว่าเนาะต้องไปหา
อันนี้คือ มองไงว่าคนเฮานี่ที่เอาเงินให้คนง่ายๆมันมีบ่
บ่ครับ
นี่แหล้ว
โอ ย
เงินบ่เงินหน่อยๆ 4-5,000 บาทที่มอบมาให้นี่
คือว่า บุญบารมีของพ่อของแม่นี่เพิ่นตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้แล้วล่ะถึง
อันนี้
แม่นโอ้
ขนาดนี้
คือให้ซื่ออยากช่วยเหลือทีมงาน
แม่นแม่นอีหลี แม่นแม่นแม่น
ครับ
เฮาว่านี่คืออยากสนับสนุนละ
บัดนี้ทีมงานเฮาก็ ภูมิใจมีกำลังใจขึ้นทุกคนบ่ครับ
ครับครับพ่อครับครับทุกคนมี
แม่น
ถึงสิ
กำลังใจมีภูมิใจครับพ่อ
เป็นจังไดก็สร้างเฮาก็ต้องต่อสู้ครับ
แม่น ว่าไงว่าเพิ่นก็ดีอกดีใจละที่เพิ่นอยากสนับสนุนเฮาให้เฮาเฮ็ดจังซี่เด้อมันดีมันถูกต้องที่พ่อเพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ด
ครับผม ครับ
เหลือชีวิตวิถีอีสาน
จังซั่น
ครับ
ครับ
กันต่อไป
ครับผม
ว่าแต่บ่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดดีหมด
แม่นครับ
แม่นครับผม
บ่ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนเนาะเนาะพ่อเนาะ
นี่แม่นแม่นอีหลีนี่
เฮาหากินแบบ
เอา
พื้นๆเฮานะ
ครับหาอยู่หากินไปจังซี่ละ
อันยามเสพ
ครับผม
ติดนี่
นี่แหละครับพ่อครับก็ให้ทุกคนปันทุกคน
ว่าแต่มันบ่ยุ่งเกี่ยว
ครับผมปันทุกคนครับ
ครับ
ให้พ่อได้เบิ่งก็
ผม
ก็คือ
บ่
คุณพ่อนี่เพิ่นบ่ฮักพิงเด้
แม่นครับ
คือเพิ่นฮักทุกคนเด้
ให้ทุกคนฮักเท่ากันเบิด
คันคือพ่อก็เปรียบเสมือนพ่อล่ะไปบ่ได้ฮักลูกนี่คือฮักทุกคน
แม่น ว่าไงว่าอีพ่อโทนนี่เพิ่นก็
ครับ
เบิ่งเฮาคู่มื้อเด้อพ่อ
ครับ
โทรมาหาเฮาคู่มื้อโทรมาหาผมคู่มื้อเนาะพ่อเนาะอีพ่อก็โทรมาคู่มื้อตื่นเช้ามานี่คือจังเช้าเฮา6โมงเช้าเฮานี่มันสิเที่ยงไอ้
ครับผม
บอกว่า6โมงเช้าเฮานี่อยู่ประมาณจักโมงพ่อ ประมาณ6 โมงเช้า8 โมงนี่
มัน
6 โมงเช้าเฮาตื่นเช้า6 โมงเช้าประเทศไทยนี่เที่ยงอยู่อเมริกาเด้
คือยังอาจเป็นช่วงพักงาน
กับบ่ได้ว่าดอกเพิ่นก็บ่ได้งานดอกแต่ว่าเพิ่นก็อยากโทรเฮาตั้งแต่
เวลามาพอกันเวลามาพอกัน
ยามตอนเช้าเพิ่น6 โมงเช้าเฮานี่
ครับ
เพิ่นก็6 ทุ่มเพิ่น
<laughs>
6 โมงเช้าเพิ่น6 ทุ่มเฮาเด้
เวลาบ่คือกันดิ
การ
แม่น
ต่างประเทศ
บัดนี้เพิ่นก็สละเวลาล่ะว่าง่ายว่าเพิ่นสิเบิ่งเวลาโหเที่ยง เพิ่นหรือว่าบ่าย 1บ่าย 2นี่
ครับ
เป็นยามสอบเฮา
ตื่นแล้วบ่ลูกแม่นบ่เนี่ย
ตื่นไปบ่ตื่นไปโทรมาปลุก
เพิ่นก็โทรมาหาเนาะพ่อเนาะ
บอกคุณพ่อให้แน่ว่าบุญบั้งไฟนี่คุณพ่อติดตามเด้อสิแห่บั้งไฟเบิ่งดอกพ่อเอ้ย
คุณโทรปลุกเออ
มีช็อตเด็ดบ่ครับ
ม่วนๆ
ครับ
ไม่คิดว่าสิมีหยังเซอร์ไพรส์ คุณพ่อนำบ่
ก็บ่รู้ล่ะพานศักดิ์ว่ามีบ่
ก็คิดว่าต้องมีนะ
เออว่า
หนังนี่คือว่าคือจังเขาเจ้าแสดงหนังในโทรทัศน์นี่มันต้องมีช็อตเด็ด
คือว่าทางอเมริกาหรือว่าทางประเทศนอกเขาบ่มีบุญแบบนี้ดิ
แม่นครับกับเบิ่งนำเฮา
ครับ แต่ว่าทางเฮานี่
มีแต่คนไทยเฮามี
คิดว่าผมก็สิจัดให้อยู่ดะ
เออว่าง่ายบุญบั้งไฟมีแต่คนอีสานเฮา
เอา
เฮ็ดบั้งไฟไปแข่งติฮะ
เฮ็ดบ่พ่อแม่นบ่เนาะ
แม่นแม่นครับมันเป็น
เฮ็ดบั้งไฟไปแข่งติ
คนทางอื่นมันก็บ่เฮ็ดเนาะคนภาคกลางมันก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดบั้งไฟไปแข่งครับ
บ่เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็น
บ่ได้เฮ็ดไปแข่งคือว่ามันเป็นบุญประเพณีคือว่า
นี่ครับพี่น้องครับบุญบั้งไฟก็มีแต่คนอีสานเฮาล่ะเฮ็ดเป็น
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ก็คือมันเป็น
บุญประเพณีเฮา
เฮ็ดให้มันม่วนซื่นสนุกสนานไปนะ
ประเพณีของอีสานนะครับ
เปิดวิทยุร้องเพลงตัวแล้วม่วน
ครับหันมาทางพี่ครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่จะว่าไปคุยกันคุยกับพี่กับน้องเพิ่นแหน่
ครับ
ครับ
เอาพี่น้องเนาะเขาจะคุยกันอย่าไปคุยกันรอบนอกอันนี้มาคุยกับพี่กับน้องเพิ่นก่อน
ครับ
บัดนี้ก็คือว่า
ก็คิดว่า บุญบั้งไฟนี่คือว่าบ่ได้จุดบั้งไฟขึ้นฟ้าอย่างเดียวครับ
เฮ็ดจังได๋อีก
เราต้องมีการละเล่นคือว่าการละเล่นหรือว่าการ
โอ้มีการแห่
ต้องมีการแห่หรือว่าต้องมีการละเล่นแนวอื่นไปหลายอย่างหลายแนวครับผม
มีการฟ้อนการรำนะพ่อเนาะแต่ว่าอย่างอื่นอีกอิหยังก็ยังบ่ฮู้ล่ะแม่นบ่ฮอดมื้อมัน
บ่ทันฮู้หรอกครับ
ครับก็จังถ่ายพี่ให้น้องติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ฝากอีพ่อคือเก่าแต่ว่าอีพ่อเพิ่นบ่ต้องห่วง
ครับ ครับ
โทรมาเลยว่ามื้อนี้บ่มีหยังเบิ่งบ่คือซ่าแท้คือสวยแท้คือนานเด็ดออกมาแท้แต่ว่าก็พ่อก็สิบอกกันฟังก็ต้องมีมาอยู่แล้วแต่ว่าบางเทื่อคอมมันยังช้าแน่
ครับ ครับผม
ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งคุมื้อล่ะแต่ว่าบางเทื่อต้องขอโทษขออภัยนะเพิ่นเด้อยังช้าอยู่
มี อยู่แล้วล่ะพ่อบ่ต้องเป็นห่วงแล้วพ่อมีอยู่แล้วล่ะพ่อ
ครับ ว่าง่ายว่าก็ต้องถึงแม้ว่าสิเป็นมื้อละคลิปมื้อใดก็ช่าง
ครับ
ก็สิให้มีคุมื้อคือเก่าเพราะว่าคำสิได้หลายคลิปมันก็ยังบ่ได้เพราะว่าคอมมันยังเก่ายังช้าอยู่
ครับผม ครับ
ก็บ่เป็นหยังแต่เฮาสิเฮ็ดออกไปจังซี่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็มีเงินมีทองแล้วเฮาสิซื้อคือเก่าล่ะ
ถึงสิ คอมบ่ดีผมก็สิกับหัวหน้าเต้นก็สู้ไปคือเก่าล่ะครับ
สู่ต่อไปเก่านั่นล่ะ
ครับเฮ็ดออกไปให้พี่น้องได้เห็นคือเก่าเนาะพ่อเนาะเพราะว่าคือจังพี่น้องเฮาแฟนคลับเฮาเพิ่นก็ท่าเบิ่งคุมื้อเด้พ่อว่าเฮาไปหยังมาจั่งใด
ครับผม ครับ ครับผม
ซาใจก็อยากอัพลงมื้อละ3คลิปพู้นล่ะครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องได้เห็นเพราะว่าเฮาก็ไปอยู่เบิดมื้อเว้นอีหลีไปหาอยู่หากินเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังช้าแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องครับช่วงนี้ก็ยังติดปัญหาอยู่ก็บ่เป็นหยังครับก็ค่อยแก้ค่อยอันนั้นไป
ครับ ครับ
ค่อยแก้ค่อยปัญหา
ปัญหา ปัญหาแก้ได้ดอกพ่อ
ครับผม
ค่อยแก้ไปเรื่อยสิล่ะครับ
ครับ ก็ว่าไงว่าขอบคุณที่พ่อเพิ่นหลายๆ
ครับผม
ขอบคุณคร
หลายหัวเด้อ
ับคุณพ่อโทนเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ว่าสนับสนุนของวิถีอีสานมาเนี่ยไม่ผมภูมิใจหลายหลายอีหลีตอนนี้
ทุกคนดีอกดีใจ
ครับ
อีพ่อเพิ่นก็เป็นแฟนคลับตัวยงบ่เพิ่นว่าแฟนคลับบ่แม่นเด้เพิ่นว่าแฟนคลับเด้เป็นพ่อก็เป็นลูกกันนะ
ครับ
โอ
ครับเด้
เป็
้
นี่
นพ่อเด้
โอ้เป็นพ่อกับลูกเลย
แม่นครับ
ครับผมคุณ
ฮักแพงกัน
พ่อครับผม
อีพ่ออีพ่อ
ฮักแพงกันเด้
ต่อไปนี่ผมสิเศร้าเอิ้นว่าแฟนครับมานี่
กับพ่อกับลูกตัวจังซี่
โอ้ยเอิ้นบ่ได้เอิ้นอีพ่อโทนอย่างเดียว
เอิ้นบ่ได้
พ่อเด้
ครับ
เพิ่นว่าแฟนคลับแต่เพิ่นเป็นพ่อเฮา
พ่อ ครับ คุณพ่อครับ
นี่ครับพ่อครับทุกคนดีใจ
ว่าไง
เป็นหยังคือก็คือว่านี่คุณพ่อ
หา ที่มันอยู่ตัวนี้ล่ะ
นี่ล่ะวิถีอีสานของเฮาเนี่ยนี่ล่ะทีมงานมาครบทีมงานนำกันนี่ ก็คือว่าขอขอบบุญขอบคุณของคุณพ่อเด้อที่ซอยสนับสนุนของวิถีอีสานของเฮามานี่
ครับผม นะครับผมครับ
คือว่าวิถีอีสานของเฮานี่ปลาบปลื้ม
เยอะ
ยินดี
ครับผม
ครับผมที่ว่าคุณพ่อคอยสนับสนุน
ว่าไงว่าเนี่ย ว่าไงว่าเงินทำเนี่ย
ครับผม
มันบ่แม่นเงินหน่อยๆเด้เนี่ย
ก็
บ่แล้ว
บ่หน่อยนะครับ
ใช้ได้จักมือเอา เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้จักมือบ่แม่นเงินหน่อยๆครับพี่น้องครับ
ครับผมเนี่ย
ที่ได้มาเนี่ยโอ้
สองมื้อแล้วก็จับหมด
ว่าไงว่านี่
บ่ฮอดปานนั้นหรอกครับ
อยู่2 อาทิตย์ก็บ่เบิดพ่อ
อันนี้
ดีอกดีใจ
ตาประหยัดไฟตาประหยัดไฟ
มันก็ต้องประหยัดเด้เฮาหาอยู่หากินเฮาบ่ค่อยซื้อแม่นบ่
พันห่มแล้ว แมน
ตาบ่ประหยัด
ครับผม
มันจะออกรอดจะล่างหมดแล้ว
ครับผม ว่าง่ายว่านี่แหละครับก็คือความมันพ่อเพิ่นซอยสนับสนุนเฮานะพ่อเนาะดีอกดีใจทุกคนล่ะ
ครับ
นี่แหละก็เป็นเงินที่จะช่วยเหลือเฮาต่อไปนะพ่อเนาะนี่ล่ะโอ้ขอบคุณเพิ่นหลายๆนี่ครับพ่อ
คุณจุนเจือ
กะจังหวะ มันจะเป็นยังไงเนาะ
รับไปไว้โลดครับก็เก็บไว้ถ้าใช้ถ้าสวยเฮา
เป็นการเซอร์ไพรส์แบบช็อตเลยวันนี้เอา
บ่ทันได้เคยมี
ครั้งที่เราบอกจะว่าไม่ออกเลยนี่
ก็คือ สินน้ำใจของคุณพ่อส่งมาลูกเต้าก็สิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังหรอกครับ
ครับเฮาก็จะสร้างผลงานดีๆออกไปจังซี่
ครับ สิพยายามสร้างไปเรื่อยๆล่ะครับคุณพ่อก็ติดตามเด้อครับ
ว่าไงพ่อเพิ่นก็จะเห็นเฮาว่าให้ฮักแพงกัน
ครับผม
หาอยู่หากินนำกันนี่คือความต้องการของอีพ่อเพิ่น
ครับ ครับผม
ให้ทุกคนอยู่นำกันหาอยู่หากินแม่งซี่ละนี่นะเฮาก็หาอยู่
ครับ
มันสั่งความดี
หากินไป
ครับ
เงิน
อันตัว
ผม
ทองมันก็ถึงแม้ว่าบ่จำเป็นมันก็บ่แม่นมันก็มีความมันก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่
โอ้ ครับ
มอง
แต่ว่าชีวิตประจำวันเฮาอีหลีก็หาอยู่หากินแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็เฮาก็ตัวใดที่มันใช้เสียเงินเสียทองหลายเฮาก็ช่วยกันประหยัดช่วยเก็บกันกำเอา
ครับ แม่นครับ
นี่ครับพ่อครับก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตคนอีสานเฮาล่ะพ่อกันจังซี่ล่ะก็ได้โอ้เว้าแล้วก็โอ้เว้าเพิ่งเติบอีพ่อทวนก็ได้ วันนี้ก็มาถึงแฟนคลับทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
ยกเขาไป ยกเขาไปยกเขาไป
ครับ
ครับผม
ไปเขา
ครับว่าไงว่าก็มาถึงแฟนคลับของทุกคนล่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามให้กำลังใจเฮา
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
สำหรับวิถีอีสานเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เฮาก็สิสร้างผลงานออกไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่ง
ครับ
ตัวใดบ่เคยเห็นบ่เคยเบิ่งเฮาก็สิเฮ็ดออกไป
แม่นครับ
เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาครับพี่น้องครับก็คือเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
เพราะว่าว่าง่ายว่าเป็นวิถีอีสานหรือว่าเป็นชีวิตประจำวันเฮาก็ว่าได้
ที่ของประจำบ้านของคนพื้นบ้าน
แม่น เพราะว่าถ้าเฮาอยู่จั่งซี้เนี่ยเฮาต้องไปหาอยู่หากินอยู่ ประจำ
ครับผม
หากินอยู่ทุกมื้อทุกเว็นอยู่คือเก่า
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องนำแน่
อ๋อ
เอาพันถามนี่ความคิดเห็นไว้ไหมนะครับ
ดีใจตัว
บ่มีความคิดเห็นหยังดอก
บ่มีความเห็นหยังหรอกครับพันถามื้อนี้เพราะว่าบ่ทันได้เมาเหล้า
มันเพิ่มไว้
ปลื้มหลายดีใจดีใจแห้ง
นั่งซื่อ
บ่ทันได้ว่าดอกจังดีใจบ่ดีใจบ่ฮู้แต่ว่าบ่ทันได้เมาเหล้าซื่อพี่น้องแต่ครับเมาเหล้านี่ความคิดเห็นหลายโพดบ่นอกกับบ่ทัน
เออ เพิ่น พันถา ว่าสิเว้าอยู่
เออ
สิเว้าบ่ทันพันถา
ผมมีแต่เว้าผู้เดียว
เอาแต่อ้าปากขึ้นนะนี่ก็เอาก่อนแล้ว
เอาเว้าได้ซั่นน่ะ
เอาเดี๋ยว
บ่เว้าดอกครับ
บ่เว้าหรอกครับเพราะว่าบ่ทันได้กินเหล้าครับพี่น้อง
เว้าบ่ได้หรอกครับคือแนวเพิ่นความคิดความเอาพันถาว่าสิเว้านี่พันถา
เนี่ย
ภาษาก็เว้าไปเบิดแล้ว
ก็ไปเว้าหมดก่อน เออ เออ
เอากะสิบ่ฟ้อนแบบพี่น้องเมืองในหม้อหาจังนึงก็จังฟ้อนดีเด้อ
เออเดี๋ยวบอกว่าเป็นฟอนต์ยังไงนะ
ไอ้ตัวยุ่งมันได้เข่าสิง
ถ้าฝนตกมาเนี่ยฝนก็จะตกมาแล้วตอนนี้
ไอ้ตัวยุ่งมันได้เข่าสิงวะ
โอ้ไอ้ตัวยุ่งยังไม่ได้เข้า
มันเมามันก็ฟ้อนบ่เป็นดอกกันบ่เมาน่ะ
ครับ เออ
แต่บอดี้ฮะเกียกินเหล้าไปแล้วเดี๋ยวคนบอกเขาบอกกันนี่แล้วก็จะ ฟอนใช้เนี่ยบอกกันนี่
เออมันม่วนหลายว่าไงมาคำว่าได้เมานี่คนบอกกันกับม่วนกับฟ้อนใจบ่ได้บ่เออ
แม่นครับผม
บ่ได้ขาดเสียงเพลง
เจอเลยเนาะพันถ่าย
เอามือจกปากกับกบ
นี่ครับพี่น้องครับ กาคงสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้ที่นี้ก็พอเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับพี่น้องเด้อพี่น้องสำหรับคลิปหน้านั้นเขามีอย่างคงขึ้นหนาจังไหนกะเทียมมาฝากพี่น้องคือเขา
ครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ทีมหญิงสาวคงไปทำนี้ก่อนครับผมครับ
ผมสวัสดีครับ